เอาละครับกลับมาเจอกันอีกแล้ว กับ wo long การจะปะทะกันกับบอสสุดโหด เอาละครั้งที่แล้วเราเจอลิงไปแล้ว ซึ่งครั้งนี้เราจะเจอกับไอตัวอะไรกันแน่เนี่ย
廃れた管理の居所。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
今や公金の根城といった具合か。
โอ้โหพื้นที่ล้าง มีไอตัวข้างล่างด้วย
まるでこの国そのもの。
โดดไปเสียบปั๊บ โอเคสำเร็จ ฆ่าไปหนึ่งตัวง่ายๆเราเล่นดาบมือเดียวกันดีกว่า ปั๊บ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  เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตีไม่เข้าเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลองตีใหม่ เฮ้ยก็ตีเข้านี่นะ เมื่อกี้เหมือนตีไม่เข้าเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ไอตัวนี้ นี่ไง เหวี่ยงมาอย่างนี้ก็ต้องโดนลุมประชาทัณฑ์มัน สองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียว เดี๋ยวก่อนขึ้นหลังคาได้หรือเปล่ามีทางขึ้นมีทางขึ้นเราต้องลองขึ้นดู อ๋อขึ้นได้แฮะ โอ้โหอีกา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 เยอะมาก เอ้ยทางนั้นมีของอยู่ เราสายเก็บของเราสายฟาร์มเราต้องไปเก็บก่อน ได้แมลงเต่าทองมา ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ทำไมมีดาบแบบนั้นเยอะจังแฮะ เราต้องเอาไอ้เลือดไปเติมให้ดาบนะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการมาสิเพื่อน โอเคขอบคุณมากเพื่อน เพื่อนจัดการมาเรียบร้อยแล้ว เราขอไปจัดการไอ้ที่เหลือก่อนดีกว่า ปั๊บหยิบได้ลูกธนูมาแฮะ อยู่ตรงนี้เหรอ เสียบนี่ไงนี่ไง ปั๊บปั๊บ
油断いたすな。
นี่นี่นี่ จะเล่นกับใครหรือขอรับ อ้าว อ้าวดาบหาย เฮ้ยต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าเนี่ย แสดงว่าเรามาผิดทาง ปั๊บ แลกกัน แลกกันแลกกัน เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าเราขึ้นมาทางนี้เราก็โดนไอ้ ท่อนไม้นั่นกลิ้งใส่แล้วดิ โอ้โชคดี จำได้เลยโดนกลิ้งใส่ทีนึงเกือบตาย ขึ้นไปอีก โอ้โห หลังคาสูงสูง โอ้ มีของ
せっかく得た品だ。
เต่าเหรอรูปปั้นเต่า
大事にされよ。
ป๊บป๊บ โอ้โห มาทางไหนครับเนี่ย มาจากตรงไหน โอ้ลงมาก็เจอเลย โดดไปฆ่าได้หนึ่งตัว สับ เสียบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอตัวใหญ่ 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไปสู้ ไอตัวใหญ่ มาดูไอพวกนี้ก่อน มีไอตัวลูกสมุนที่ให้เราฆ่าง่ายๆก่อนไหม เฮ้ย ไอตัวใหญ่ ชิบหายแล้ว เอาไงดี มานี่ดิ มานี่ดิ นี่ไง มานี่ดิ ไอตัวเล็กเอ้ย
こやつ
โอ้ย โอ้ย
ありそうに。
โอ้ย อะไร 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 นี่ นี่ครับ มา นี่เสียบ เสียบหน้าอก เสียบหน้าอก เอาเฮ้ย ดูเหมือนว่า มันจะถึกทนใช้ได้แฮะตัวนี้ นี่ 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 ถึกแค่นี้อย่าหวังเลย โห ได้กางเกง4ดาวมา ดาบคู่2ดาว ไม่อยากใช้เท่าไหร่เลย ชุดนี้มันสวยกว่าแฮะ แล้วก็ไอ้อันนี้ก็เป็นจุดเซฟด้วย ก็ปักธงลงไป
この胸騒ぎ、
ทางนี้ โอ้โหห้องบอส
気候も薄々感じておるが、
ไม่อยากเข้า ไปทางอื่นก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา
元凶は近いはず。
ขอไปฟาร์มจุดที่เหลือก่อนละกัน
備えは怠らぬ。
แทง แทง โอ้โห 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 แทงดาบมือเดียว แทงดาบมือเดียวสะบัด สะบัด สะบัด นี่ มาดิ มาดิ แทงดาบมือเดียวสะบัด แล้วก็เสียบ โอ้โห แทงดาบมือเดียวสะบัด สะบัด สะบัด หมดแล้วแฮะ ไปดีกว่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ขอฮิวเลือดก่อนนิดนึง skill นั่นเราก็มีแล้ว เดี๋ยวเราปักเสาเลือกไม้นิลมังกรออกมา ปุ๊บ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  เปิดประตูศาล เปิดศาล
くせ者ども、
ตุ้งแชร์
ここが刑場と知っての
เจ้าข้ามีตัวประกันนะเจ้ารู้อะไรไหมนี่ไงโยนทิ้งเลยยังไงเจ้าก็ชนะข้าไม่ได้หรอก
天中衆の女ともども餌食となるがいい。
เดี๋ยวก่อนหมูป่ามาจากไหนอะ ไปช่วยเร็ว อย่าฟัง โอ้ช่วยอย่างเฉียดฉิว เดี๋ยวมันใช่หมูป่าแน่หรอ
さあ早く
สงสัยโดนพลังแห่งความมืดครอบงำ
安全な場所へ。
มาแล้วมาแล้วเสียงคำรามกึกก้อง ดังสถานปัตตภี มาแล้วไงมาแล้วรูปแบบการโจมตีเป็นแบบไหนนะหมูป่านี้ โอ้ยโอ้ย โอ้โห
あやつの盲信、うまく使えば
โอ้ยโอ้ย
我らの利になるやもしれぬ。
หายแล้ว หายชิบหายไม่รู้จะป้องกันยังไงโอ้ย โอ้เติมเลือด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 ให้ไว
こんなところで。
โอ้ยเชื่ออะไรเนี่ยยาหมดชิบหายเฮ้ย โอ้โห ไปอย่างไกลถือดาบมือเดียวด้วยเปลี่ยนดาบ ดาบคู่พเดศึกยา เออ <laughs> โดนเคี้ยวไอ้ บันไลแล้ว ยา นี่ไง มาถอยก่อนถอยก่อนครับ ถอยก่อน นี่เรามี skill โดดหนี นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันน็อกแล้วน็อกดาวน็อกดาว ไปเสียบ ลุกขึ้นมาแทงเข้าซี่โครงด้านข้าง เดี๋ยวจะทำหมูหันเลย โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย อะไรอารมณ์ไม่ทัน <laughs> ได้ทีแล้วต้องซ้ำมันให้ตาย ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน <laughs> หมูเวนเลย โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ย
ここは引かせてもらう。
โอ้ยหมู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  หมูจ๋าค่อยขอโทษ ขอโทษหมูเจ้าหมูสุดที่รัก โหเลือดลดไปสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย10% มาแล้ว นี่ ซ้ำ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  ซ้ำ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  แทงสี่ข้างตับ กระดูกแรกเป็นผุยผง โดดออกมาครับโดดออกมา โอ้โหเลือดมันลดไปประมาณ 60% แต่ยาของเราเหลือศูนย์แล้ว โอ้ยโดดโดด โอ้ย นี่ไงเราต้องเน้นหลบไว้ก่อน เอาไงดีเอาไงดีทำหมูเสียบไม้ยังไงดี โอ้โห ได้แต่วิ่งวนวิ่งวนสนามประลองแล้ว นี่ไง ไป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  มานี่มังกรครับ นี่ไงนี่ไงมาอีกรอบนึง มาแล้วเสียบไม้ หมูเสียบไม้เสร็จสิ้นครับผม โอ้โหทำหมูเสียบไม้สำเร็จแล้ว เฮ้ยไม่มีอะไรคัสซีนเลยเหรอ อุตส่าห์ทำสำเร็จนะเนี่ย เอามาแล้วฉากคลาสซีนมาแล้ว
助かった。
โอ้พวกท่านทั้งหลายขอบคุณที่ช่วยฉันนะขอบคุณ
ありがとう。
命拾いしたな。
มากๆ
しかし。
ไม่ต้องหรอก เอาละครับสำหรับการสู้กับไอ้หมูป่าหมูเสียบไม้หมูย่างเกาหลีหมูอะไรไม่รู้ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วครั้งถัดไปเราจะต้องไปเจอกับไอ้ตัวไหนอย่าลืมมาติดตามชมนะครับและเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again.